ต่อกันด้วย กล้วยนิ้วจระเข้จ้ะ เดี๋ยวถ่ายลง YouTube ขอเวลาถ่ายนานๆหน่อย ปกติจะถ่ายแป๊บเดียวค่ะ นี่นะคะ ถ่ายแม่ค้าลงไปหน่อย นี่ค่ะ นี่จ้ะคนปลูก นี่หน่อของนิ้วจระเข้จ้ะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะนิ้วจระเข้จ้ะ จ้ะ หน่อเล็กแบบนี้ หน่อใหญ่แล้วก็จะประมาณนี้ ต้องดูหลายๆแบบ เวลาซื้อลักษณะใบ นะจ๊ะจะประมาณนี้ ดูความแตกต่าง จ้ะ นิ้วจระเข้นะจ๊ะ ถ่ายให้ดูก่อน เป็นประมาณนี้ สายพันธุ์ตรงปก นะคะตกปีแล้วถึงขาย จะรู้อะไรมันอะไรใครอยากชิมพันธุ์ไหนก็บอกได้เลยค่ะ แล้วเราก็ จะ ขุดหน่อให้พันธุ์นั้นนะจ๊ะ อันนี้ต้องถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวลืมว่าต้นไหนต้นอะไร ตอนตกผลนี่ค่ะเพราะมันมีหลายสายพันธุ์ คนปลูกก็ลืม จ้า ชมกล้วยนิ้วจระเข้ จ้า นะจ๊ะ ถ่ายนานๆหน่อย ขอถ่ายนานๆหน่อยนะคะ เผื่อใครเห็นความแตกต่าง ใครที่ไม่เคยเห็น จ้ะ ค่ะนิ้วจระเข้นะจ๊ะสวนสนามชัยเขตฉะเชิงเทรา นี่ค่ะ ไกลๆค่ะ นิ้วจระเข้อร่อยอยู่นะคะ ใครที่เคยชิม จะพอรู้ว่ารสชาติประมาณไหน ของนิ้วจระเข้ เห็นไหมคะ นิ้วจระเข้ ค่ะ โอเค ให้ท่านผู้ชมประมาณนี้ เอาลิ้นจี่ก่อน อันนี้ลิ้นจี่สนมยิ้มนะคะ ปลูก ค่ะต้นลิ้นจี่สนมยิ้มออฟฟิศ ค่ะไว้นิ้วจระเข้ค่ะ ตำบลคูหยีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ให้ชมกล้วยนิ้วจระเข้จ้า บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ สนใจทักหมอได้เลยจ้ากล้วยนิ้วจระเข้จ้า